ตรง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้อีกแล้วนะครับคันนี้รถสวยมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เจ้าของใช้ดูแลอย่างดีครับรถพยาบาลใช้ครับใช้น้อยไม่ค่อยได้ใช้ครับ เป็นนิสสันซันนี่ Neo หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ปี สองพันหนึ่ง คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เอ บี เอส Airbag มีให้ครบๆ ดิสเบรกหน้าหลังครับ เบาะหนังสีครีมสวยหรู สีสันก็สวยงามครับ สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานเลยนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ขี่จับจ่ายใช้สอยไปตลาดซื้อกับข้าวเดินทางไกลกันได้สบายครับ ขับดี รูปลักษณ์ยังสวยสภาพยังดีครับ รถเดิมๆครับ เดิมยันแม็กเลยทีเดียวครับ เดิมโรงงานเลย คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ ราคาเปิดมาที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายเงินสดครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มๆ คู่มือ book service อยู่ครบๆเลยนะครับคันนี้ ครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน เก้าหนึ่งเก้าห้า เบนซิน รีโมทเดิมโรงงานนะครับ รีโมทประตู ภายในก็ลายไม้ทั้งคันสวยหรูเลย กระจกไฟฟ้าสี่บาน ประตูเซ็นทรัลล็อก ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆ ไม่มีชนหนัก นี่ครับ มีไฟตัดหมอกด้วยครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วย เครื่องเสียง ยู เอส บี มีครับ เบาะหนังสีครีมสุดหรู ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ พร้อมใช้ครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ภาษี หกหก นะครับ มิถุนาหกหก นะครับ ขายเงินสดครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มมากๆครับ รถสวยๆ มือเดียวป้ายแดง สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่ โรงพยาบาลคลองสามวากทมครับ ก็นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ